เช้าวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ ห้า วัตถุดิบที่เรามีค่ะสำหรับเมนูวันนี้นั่นก็คือผัดกะหล่ำดอกบรอกโคลีกุ้งและหมูสับค่ะ ชื่อยาวมากทุกคนไม่รู้จะตั้งชื่อมันว่ายังไงก็ตามนี้เลยละกันตามชื่อวัตถุดิบค่ะ แต่สิ่งสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนั่นก็คือการหั่นบรอกโคลีลงไปแช่กับน้ำเกลือค่ะ เพื่อความปลอดภัยของร่างกายเรา เราจะหั่นขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ ส่วนเรานั้นขอชิ้นใหญ่ๆค่ะแล้วเบิกตัวกะหล่ำดอก อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนตอนอยู่กับยายที่ภาคเหนือได้กินบ่อยมาก แต่มายุคนี้แพงเฉย เราก็จะทำการหั่นไปนะคะ โดยที่เราจะไม่เอาต้นของมัน ถามว่าเอาไหมก็ไม่เอาแหละ แต่ในคลิปที่เห็นว่าเอาก็เพราะไม่เอา และต่อมาเราก็เบิกครกและสากของเราค่ะ จากนั้นก็ตำพริกตำกระเทียมปกติเขาใส่แต่กระเทียม แต่ว่าเราอยากเพิ่มความตื่นเต้นให้กับสมอง เราก็ใส่พริกลงไปด้วย หลังจากนั้นเราก็มาผัดพริกผัดกระเทียมและใส่หมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคนอย่าดูถูกกระทะแดงในตำนานนะ ไฟแรงใช้ได้ เราก็ปรับไฟมาอ่อนลงนิดนึง และหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เครื่องปรุงที่เราใส่ก็จะมีชูรส รสดี น้ำตาล ซอส ฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ความหอม หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไป คนอยู่ สามสิบ วินะคะ เพื่อไม่ให้กุ้งสุกเกินไป และหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้และเบิกมือข้างที่สองคนไปค่ะ กระทะเล็กเกิน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ใครดูคลิปนี้จบแล้วกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเมนูต่อไป